อืม หัตถภพทีมลอยแก้วบอกโรงงานทยอยปลดคนงานฟังข่าวแล้วเศร้าอ้าว ก็รัฐบาลมันเหี้ยไง มันเหี้ยตั้งแต่ประยุทธ์เป็นนายกแล้ว มันให้แรงงานพม่าเข้ามาเนี่ย แล้วพม่ามันลบอ่ะแล้วมันหนีเข้ามามันก็ไม่จัดการผลักดันออกไปอ่ะ แล้วยังมาไอ้อนุทินก็เหี้ยอีก จะให้พม่าพวกนี้ยี่สิบล้านคนที่หนีสงครามมาอยู่ มาแย่งพวกเราทำมาหากินน่ะ แล้วรู้หรือเปล่า เขาปลดคนงานไทยออกหมดเลยเขาไม่จ้าง บริษัทโรงงานต่างๆโรงแรมต่างๆจ้างแต่ต่างด้าวหมดเขาไม่จ้างคนไทย แล้วคนไทยก็โดนปลดตกงานสามล้านคนตอนนี้ ไล่ว้าแดง อยู่ตรงข้ามแม่ฮ่องสอน มันบุกรุกประเทศไทยเข้ามาสองร้อยตารางวา เราบอกให้มันถอยบอกไม่ถอย มันจะสู้เนี่ยตอนนี้มันเตรียมสวนสนามมันเตรียมรถถังเตรียม เอ็ม สิบหก เอฟ สิบหก เพราะลูกพี่มันคือประเทศจีนมันต้องการยึดประเทศไทย รู้หรือเปล่า แล้วตอนเนี้ย ตำรวจกับทหารก็เฉยไม่สนใจ อยากจะเลือกอยากจะอะไรเอาไปขี้เกียจลบไงเพราะลบก็สู้ไม่ได้ แล้วทหารก็ทำเรื่องไร้สาระ ผู้มีอำนาจในบ้านเมือง แต่ให้ทหารไปทำอะไรจิตอาสา ไปกวาดถนนไปทาสีไปเก็บขยะถ่ายรูปเพื่อจะไปลงข่าว ทหารก็ต้องเอามาฝึกกันรบสิ แล้วเมื่อตอนนี้เราโดนศึกประชิดเลย ละนองก็โดนพม่ายิงคนไทยตายจับคนไทยไปสี่คนเรือประมง ขอให้ส่งคนไทยกลับบอกไม่ส่ง พวกมึงบุกรุกน่านน้ำกูต้องรับโทษทางกฎหมายก่อน อ่า แม่ฮ่องสอนก็ว้าแดงสิบแปดธันวานี่จะรบกับเราละ มันขู่เลย มันบอกว่า กูไม่กลัวพวกมึงหรอกกูไม่ถอย พวกกูอะพม่าอยู่ในประเทศมึงตั้งยี่สิบล้าน กูส่งซิกแป๊บเดียวพวกมันจับพวกมึงอะเป็นตัวประกันฆ่าพวกมึงตายให้หมดประเทศเลย หกสิบหกล้านคนแล้วพวกกูก็ยึดประเทศไทยเป็นเป็นเมืองหลวงของกูเลย พวกว้าแดง มันจะยึดประเทศไทยเป็นเมืองหลวงของมัน รู้หรือเปล่า มันรบเก่งด้วยพวกว้าแดงพวกเคี้ยเนี่ยทำยาเสพติดทำยาบ้าผลิตมาขายในประเทศไทย ลูกพี่มันคือประเทศจีนประเทศจีนให้อาวุธมันให้เงินมัน เป็นนายทุนให้มันอ่ะ อ่าไปที่เกาะกูด ไอ้ฮุนมาเน็ตลูกชายฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรี ไปฟ้องศาลโลกบอกว่าเกาะกูดเป็นของมัน ทำไมตั้งนานไม่ฟ้องมาฟ้องตอนนี้เพราะว่าอะไรทักษิณเป็นรัฐบาล เดี๋ยวเขาก็ยกให้มันเหมือนเขาพระวิหารไง เพราะอะไรทักษิณกับฮุนเซนนี่เป็นญาติกันนะ หลานของทักษิณแต่งงานกับหลานของฮุนเซน ทักษิณไปร่วมเปิดบริษัทกับฮุนเซนที่เขมร รับขุดเจาะน้ำมันกับก๊าซแล้วตอนนี้ตัวเองเป็นรัฐบาลถ้าไม่ฮุบไป เกิดทหารปฏิวัติขึ้นมาจะฮุบได้ไงเดี๋ยวก็ต้องหนีออกไปอยู่นอกประเทศอีกทั้งครอบครัว เนี่ยก็รีบเลย ให้ไอ้เขมรเนี่ยมาฟ้องเพื่อจะได้ยกให้มันไง แล้วไปขุดเจาะหาแดกได้ ถ้ามันมีปฏิวัติอะไรทักษิณก็หนีไปอยู่กับเขมร แต่ไปขุดเจาะหาแดกได้เจ็ดชั่วโคตร มันเป็นล้านล้านล้าน ถ้าคนไทยมันโง่เองเป็นไทยเฉยไง เป็นไทยเฉย ตอนนี้มันต้องลุกฮือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทหารกับตำรวจก็ต้องจัดการละ ตำรวจไม่พออ่ะทหารต้องมาเป็นผู้ช่วย ผู้มีอำนาจก็คือใครอ่ะไอ้ภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแต่มันกลับไปสั่งทหารเรือ บอกว่าไม่ต้องเอาเรือไปลาดตระเวน เกาะกูดทะเลอ่ะเดี๋ยวเขมรไม่พอใจ ดูสิแต่ทหารเรือเขาไม่ยอมเขาก็ลาดตระเวนต่อ มันหน้าที่อ่ะเขาไม่ฟังมันหรอก แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่ระนองอ่ะ ไอ้ภูมิธรรมมันก็บอกว่าเป็นเพราะของไทยเราเนี่ย เป็นเรือใหม่ไม่เคยแล่นเข้าไป ไปละเมิดน่านน้ำเขาเขาก็มีหน้าที่จับกุมต้องรับโทษทางบ้านเขาก็ไม่ส่งคืนให้ ว้าแดงไปบอกให้มันถอยไปบอกกูไม่ถอย แล้วตอนนี้ที่สำคัญที่สุดต้องทำยังไง ก็ต้องเนรเทศไอ้พวกพม่าเนี่ยออกไปให้หมด แรงงานต่างด้าวเนรเทศออกไปให้หมด คนไทยจะได้ไม่ตกงานคนไทยจะได้มีงานทำไง พอมันขาดแคลนแรงงานเขาก็มาจ้างคนไทยทุกวันนี้เขาไม่จ้างคนไทย เขาจ้างพม่า บอกอ้าวแล้วทำไมแม่ทำไมเขาไม่จ้างคนไทยอ่ะก็พม่ามันค่าแรงถูกกว่าไง ค่าแรงมันถูกกว่าไง แล้วพม่ามันขยันกว่าคนไทยอ่ะ ก็เหมือนวันนี้มีคนถามว่าแม่แล้วตากล้องไปไหนทิ้งแม่มันบอกมันบอกว่าฉันบอกว่าอ่ะ วันพ่อนี่หยุดหรือเปล่า มันบอกว่าเจ้านายไม่ให้หยุด เจ้านายสั่งมาว่าให้ไป ทำงาน ไปตรวจสุขภาพไปบริจาคเลือดเนื่องจากเป็นวันพ่อ ฉันก็บอกอ่ะโอเค ฉันก็บอกว่าโอเค เจ้านายไม่ให้หยุดมันก็ส่งมาก็โกหกตอแหลหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะช่างหัวมันเนี่ย มันไม่มาเราก็ไม่ต้องไปจ่ายเงินมันวันละสองพันไง ก็แค่นั้นเอง เนี่ยมันส่งเอกสารมาโกหกตอแหลหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าเราอ่านไม่รู้เรื่องไง เนี่ยตัวเล็กๆมองไม่เห็นเลย บอกว่า ตรวจสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะบริจาคเลือด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลบ้าง ตรวจสุขภาพแล้วก็บริจาคเลือดไงถวายเป็นพระราชกุศล อืม อ่ะมาข่าวดีแล้วบอกเมียนมาเตรียมปล่อยตัวสี่คนไทยวันนี้สิบเจ็ดน.หลังจากเหตุการณ์เรือรบเมียนมายิงเรือประมงไทยอ่ะยินดีด้วยนะ ถ้ามึงไม่ปล่อยเดี๋ยวคนไทยนี่แหละ จะขับไล่พม่าพวกมึงอ่ะ ยี่สิบล้านคนออกไปจากประเทศไทยไอ้สัตว์ มึงรู้หรือเปล่าไอ้พวกพม่าไอ้พวกสัตว์ ประเทศกูเหรอจะมาเก็บภาษีพวกกูแวตอ่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะเพื่อไปดูแลพวกมึงที่มาอาศัยประเทศไทยกูอยู่ยี่สิบล้านคน มาแย่งพวกกูทำงานแย่งพวกกูค้าขาย มาแย่งพวกกูใช้โรงพยาบาลมาแย่งพวกกูใช้สวนสาธารณะแย่งพวกกูใช้รถไฟฟ้าใต้ดินแอร์พอร์ตลิงก์ บี ที เอส แย่งกูใช้เรือใช้รถเมล์ไอ้สัตว์ แล้วมึงมาทำอย่างนี้กับคนไทย พวกกูคนไทยก็จะเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ย ขับไล่พวกมึงที่มาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ยี่สิบล้านคนออกไปจากประเทศไทยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ทหารทำเหี้ยอะไรอยู่ทหารเนี่ย พวกมึงต้องออกมาฝึกซบฝึกลบฝึกลบฝึกลบ ไม่ใช่ผู้มี อำนาจในบ้านเมืองทุกวันนี้ทหารทำอะไรใช้ไปเก็บขยะ จิตอาสาไงใช้ไปเก็บขยะขุดลอกคูคลองกวาดถนน บ้าหรือเปล่า ทหารมันต้องเอามันพวกมันมาฝึก โชว์ แสนยานุภาพไอ้เพื่อนบ้านมันจะได้กลัว เพื่อนบ้านมันจะได้กลัว แล้วถึงเวลารบจริงเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้เลยนะ ไอ้พวกว้าแดงเนี่ยมันเหี้ย มันผลิตยาบ้ามาขายในประเทศไทยเราเนี่ย คนที่เป็นนายทุนให้มันคือประเทศจีน ประเทศจีนมันต้องการฮุบประเทศไทยเป็นของมันแผ่อาณาจักรไปเรื่อยๆไงรู้หรือเปล่า เขาบอกถูก ถูกใจคอหวยสาวทดลองเหมาโต๊ะลอตเตอรี่ยกเล่มหนึ่งปึก ขั้นต่ำถูกกี่รางวัลได้เงินทั้งหมดกี่บาทคุ้มหรือไม่คุ้มต้องใช้ดวงมาช่วยไหม ปึกหนึ่งมันร้อยใบไงคุณผู้ชม ถ้ามันไปซื้อราคาส่งอ่ะมันก็จะตกประมาณ แปดพัน บาทแหละ ร้อยใบอ่ะ สนามบินน้ำไงเขาขายเป็นปึกๆ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเล่านาทีชีวิตสลบในห้องน้ำไม่รู้ตัวเกือบสิ้นชื่อนางเอก หัตถปูบอกว่าภาษีจากเจ็ดขึ้นไปสิบห้า อ่ะ ก็งบประมาณแผ่นดินมันไม่พอไง ก็ไปดูแลพวกต่างด้าวไง อันนี้มันเป็นที่ตีกลับมาไงแล้วแม่ก็เลยแพ็คส่งมา ที่หนูตีกลับมาเมื่อวานไงที่ว่า เออแล้วฉันก็ส่งไลน์ไปด่าคนรับแล้วว่าทำไมมึงไม่รับเขาโทรไปมึงไม่รับ ฉันซื้อเนี่ย ช็อกโกแลตให้เขาไปซื้อช็อกโกแลตแบบสีน้ำตาล และอีพม่าอีเหี้ยเนี่ย ในห้างเนี่ยใช้แม่บ้านไปซื้อไง เขาแบบเขามาเที่ยว แล้วบอกเอาเอาเอาสีน้ำตาลมันเอาสีขาวปนมาให้ช็อกโกแลตไว้อะ มันเหี้ยมากพม่าแล้วหมดอายุแล้วด้วย